การนำวิชาศีลธรรมนะครับ กลับมาเป็นวิชาหลักในหลักสูตรการเรียนการสอน ที่ผ่านมานะครับสามปีกว่า ได้มีการถกเถียงกันมาว่า ฝ่ายหนึ่ง ต้องการที่จะนำวิชาศีลธรรมกลับคืนมาสู่หลักสูตรการเรียนการสอน อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามันมีอยู่แล้ว นะครับ ผมนะครับที่ไปศึกษามานะครับก็ได้นะครับจะขอสรุปไว้ตรงนี้เลยว่า อีกฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าวิชาศีลธรรมเนี่ยนะครับบรรจุเป็นส่วนหนึ่งของวิชาพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนั้นนะครับที่จริงแล้วเนี่ยหากพูดอย่างนั้นน่ะมันก็ถูกแต่ที่จริงนะมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็ได้มีการสอนหลักธรรมทางพุทธศาสนาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาศีลธรรมเนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยนะครับขนบปฏิบัติรวมถึงการประพฤติของคนในสังคมเพื่อที่จะให้สังคมนะครับมีความสงบสุข ดังนั้นวิชาศีลธรรมเนี่ยจะนำมาซึ่งความสงบสุขทั้งแก่ตนเองแล้วก็ส่วนรวม ทางด้านพรรคไทยภักดีมีแนวคิดว่า จะนำวิชาศีลธรรม กลับมาสอนนะครับในหลักสูตรการเรียนการสอนอีกครั้งพี่น้องประชาชนครับฟังคำนี้ที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่า กลับมาสอนโดยเป็นวิชาอิสระ ไม่รวม กับวิชาใด โดยที่จะ มีนะครับจัดหลักสูตรการเรียนการสอนให้เหมาะสมในช่วงชั้นทั้งสี่ช่วงชั้น ผมขออนุญาตนะครับนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าทั้งสี่ช่วงชั้นมีอะไรบ้างก็คือช่วงชั้นที่หนึ่ง ป หนึ่ง ถึงป สาม ช่วงชั้นที่สอง ป สี่ ถึงป หก ช่วงชั้นที่สามมัธยมต้นและช่วงชั้นสุดท้ายคือมัธยมปลายม สี่ ถึงม หก นะครับโดยที่จะนำวิชาศีลธรรม กลับมาบูรณาการให้เหมาะสมกับนะครับสภาพหรือสถานการณ์บ้านเมืองโดยคำนึงถึงเทคโนโลยีที่มีกับปัจจุบัน และที่สำคัญครับให้สอดคล้องกับสติปัญญาของผู้เรียน และประการที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่านั้นก็คือว่า จะต้องนะครับวัดได้ ก็คือจะต้องมีการประเมินผลได้นะครับการประเมินผลอาจจะไม่ใช่ ดูจากข้อสอบอัตนัยหรือปรนัยเท่านั้น แต่อาจจะเป็นนะครับการสำรวจพฤติกรรมในระหว่างเรียน นะครับตามตัวชี้วัดของศีลธรรมที่เหมาะสมกับช่วงชั้น นะครับอันนี้ก็คือเป็นสี่นโยบายหลักนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี